อันนี้เราก็มาดูเสากั้นทางเดิน ตัวนี้จะเป็นงานนำเข้าแล้วก็เราขายเป็นต้นนะคะ งานจะแข็งแรงมีสองแบบก็คือเป็นเสาเป็นแบบคล้อง โซ่ก็จะสายกำมะหยี่จะ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบดึงกลับ ก็จะมีหัวที่เปลี่ยนสี ถ้าจะเอาสีอะไรก็เลือกสีก่อน ตัวนี้งานแข็งแรงนะคะ ไม่ไม่ไม่ต้องไปบอกว่าให้มาชั่งน้ำหนักให้นะคะ ขอนิดนึงไม่ไม่ต้องห่วงค่ะ อยู่ในร่มอยู่ได้หลายปี อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นบอร์ดเสียบโปสเตอร์ ก็จะมีไซส์กระดาษที่วางต่างๆกันไปนะคะ สักสามไซส์ ตัวนี้จะเป็นของที่นำเข้าที่มีเลยที่ยังไม่ต้องสั่งสั่งทำ จะมีสามรุ่นที่ลงอยู่ในเว็บข้างล่าง ตัวนี้ก็ขายค่อนข้างเยอะสำหรับลูกค้าที่จะเอาปริ้นกระดาษเอาง่ายๆ แล้วก็แผ่นอะคริลิกปิดทับนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ตัวนี้นี่ส่งในกรุงเทพก็สามารถจะรับเงินสดหน้างานได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรขอใบเสนอราคาหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมอีเมลมาได้นะคะ แล้วก็สอบรบกวนสอบถามจันทร์ถึงเสาร์แล้วก็ในวันเวลาทำการ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ